น้องมะปรางนะคะเก้าสิบ เจ็ดสิบสี่ ลดแปดสิบห้า เจ็ดศูนย์ตอบค่ะ
เจ็ดสิบเก้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ เขียนคำตอบลงเลย สิบเอ็ด หกสิบเก้า ลดสี่สิบเจ็ด ลดสี่สิบไม่พอมองข้างบนนึกถึงหุ้น ของสี่คือ
หนึ่ง
หนึ่งปัดลงไม่ได้ให้ปัดขึ้น ลดเจ็ด เจ็ดศูนย์ตอบ
สามสิบสอง
ถูกต้องค่ะ แปดสิบหก ลดสิบแปด เจ็ดสิบ เจ็ดศูนย์ตอบค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบแปดค่ะ
หนึ่งสามแปดนะคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ